มีโซดาได้รอบอาบน้ำนะคะ พอดีเขาไปวิ่งกันมา อ้าวทำไมลุงคริส ไม่ปิดท้ายรถอ่ะ เอ้า เล่นกันหรืออาบน้ำเนี่ย ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ
Ongoing basis. But before I get started, I just want to talk a little bit about this. What you want to do is
ค่ะหลังจากที่เราโขลกพริกแกงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้เราตั้งน้ำรอเลยนะคะ พอน้ำเดือดก็มาใส่พริกแกงลงไปเลย จัดไม่จัดนี่ก็เอาที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ นี่ ใส่ไปเลย น้ำก็ราดไปเลย รับรองนะคะ จัดแน่นอนจากสีสันแล้วอะ แล้วก็ตามด้วยนะคะตะไคร้ปลูกนะคะ แต่ใบมะกรูดอย่าเพิ่งเอาลงนะคะ เอาลงที่หลังนะคะ ถ้าใส่ตอนนี้มันจะขมนะคะ จะทำให้น้ำซุปเราขม พอหลังจากใส่เครื่องแกงแล้วนะคะ รอน้ำเดือดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องนะคะ จะกี่ป๋องก็ได้นะคะ เอาที่แฟนทางบ้าน นั่นเลยนะคะ ว่าเราจะทำจำนวนมากหรือน้อยนะคะ นี่ค่ะ น้ำใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องเทน้ำทิ้ง นี่จะได้เข้มข้นนัว นี่ค่ะ ปลากระป๋องเขามีรสชาติอยู่แล้วนะคะ แฟนทางบ้านก่อนจะใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้านี่ต้องชิมก่อนนะคะ เพราะบางคนเขาก็ไม่กินเค็มนะคะ นี่ค่ะ พอหลังจากใส่แล้วก็ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะคะ หลังจากใส่ปลากระป๋องแล้ว คือเราต้องรอให้น้ำใส่อะไรลงไปต้องรอให้น้ำเดือดก่อนให้เหมือนเขาให้เขาเซตนะคะ ให้เขาเซตตัวไอ้เครื่องที่เราใส่ลงไป แล้วเราค่อยใส่อย่างอื่นตามไปนะคะ ค่ะพอหลังจากที่เราใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเดือดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตามด้วยวุ้นเส้นของเรานะคะ แช่น้ำให้นิ่มนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย พอใส่วุ้นเส้นแล้วนะคะ เราจะชิมรสกันนะคะ เราจะไม่ปรุงก่อนใส่วุ้นเส้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่านัวไหมหลังจากใส่วุ้นเส้นนะคะ เราจะมาชิมกันตอนท้ายนะคะ โอเค ก็ขอชิมรสก่อน จืดอะไรก็ปรุงไปนะคะ ให้ได้รสชาติที่เราชอบเลยนะคะ ป้าเพชรซี่จืดไปนะคะ ขอใส่น้ำปลา ใครจะใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าผงนัว จัดไปเลยนะคะ จัดไปเลย นี่ก็ขอน้ำปลาร้านิดนึง นี่นะคะ ตามชอบเลยนะคะ ตามชอบเลย ปรุงรสให้ได้ที่เรากินนะคะ ผงนัวผงปรุงรสจัดไปตามอัธยาศัยเลย นี่ค่ะ ชิมอีกรอบ โอเคแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาอีกสักหน่อย ว่าจะโอเคยังไง <laughs> ยังมาปรุงเพิ่มอยู่ ตอนนี้ก็รอเดือดก่อนนะคะ ให้เส้นของเราเขา สะดุ้งน้ำร้อนหน่อยนะคะ ค่ะ พอหลังจากใส่เส้นแล้วปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ นี่ก็รอให้เขาเดือดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วย ใบมะกรูดของเรานะคะ ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ ต้นหอม นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักนะคะ ผักของเขาจะประมาณนี้นะคะ ผักของแกง เส้นร้อนใส่ปลากระป๋องนะคะ นี่ค่ะ ก็กดๆนะคะ นี่ เห็นไหม ก็ น่ากินขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมรสกันค่ะ เจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าเพชรซี่ก็แกงนะคะ แกงเส้นร้อนใส่ปลากระป๋องนะคะ วันนี้เรามีคนมาชิมด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นั่นก็คือพี่ติ๋มเองนะคะ ที่ว่าหลายคนได้ยินแต่ชื่อวันนี้นะคะ มาร่วมชิมกับเราด้วยนะคะ เราจะได้แบบว่าเวลาคิดถึงเราจะได้เปิดคลิปวิดีโอดูนะคะ ก็เพราะป้าจะย้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะ
ค่ะ
มากินไปด้วยกันค่ะ โอเคลุยเลยจ้ะพี่ติ๋ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมนู <laughs> เมนูวันนี้นะคะ ลุงคริสบอกว่าให้เราลุยกันสองคนเลยนะคะข้าวเหนียวก็คนละห่อเลย อ่ะพี่ติ๋มนี่จานพี่ติ๋ม
ขอบคุณค่ะ
ตักเลยนี่ โอ้ยขอลุยส้มตำก่อนเลยอือฮะ
น่ากินจังเลย
ขอลุยเลยก็มีนี่อ่ะ เอาเลยจ้ะลองอะไรก่อนเอาเลยแซ่บหมดเลยนะคะ ขอลองส้มตำก่อน
อร่อยอร่อย
อือฮึ พี่ติ๋มจะเป็นคนกินรสเดียวกับ ป้าเพชซี่นะคะ หมูยอฝรั่ง
ค่ะ
ไข่เจียวเบคอน เอาเลยพี่ติ๋มลองวุ้นเส้น
ค่ะมีแล้วเนาะ
ให้ตักใช่ไหม
พี่ติ๋มตักเองแล้วค่ะ
ยกเลย
ขอบคุณค่ะ
น้ำมันอืดเนาะ น้ำมันอืดแบบ วุ้นเส้นนี้ค่ะมันดูดน้ำ มันต้องใช้2 ช้อนอ่ะพลอยว่า
พอแล้ว ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตักให้พลอยหน่อย
น่ากินมากเลย
ไม่ได้กินนานมากเลยนะพี่ติ๋มเนี่ยนานมากแล้ว ไม่ได้แกงกินพอดีอ่ะเรากำลังเคลียร์ของกันค่ะก็เห็นวุ้นเส้นอยู่นะคะกับปลากระป๋อง เหมือนเราเคลียร์นั่นแหละค่ะ เพราะว่า เก็บของไปทยอยแล้วเนาะ ก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์เราก็จะ ขนของขึ้นรถนะคะ ที่แฟนทางบ้านถาม วันจันทร์เราก็ขนของขึ้น รถบริษัทมาเอา จะเป็นรถกระบะ 4 คัน เพราะว่ารถขนจริงๆอ่ะคันใหญ่มาก เขากลัวเข้ามาในหมู่บ้านไม่ได้ เขาเลยจะเอารถกระบะ
อืม
มา4 คัน มาทยอยขนไปขนไป ไปขึ้นรถอ่ะคันใหญ่ของเขา
เดี๋ยวพี่ติ๋มมาช่วยค่ะ
วันจันทร์พี่ติ๋มก็จะมาช่วย แต่ไม่ได้ยกไม่ได้อะไรนะคะ เป็นหน้าที่ของบริษัทเขา
ค่ะ
โซดาก็อยู่มุมเดิม อุ้ยส้มตำอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
ก็เห็นแล้วนะคะพี่ติ๋มหน้าตาสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กกว่าเราอีก พี่เปิ้ลถามว่า ปล่อยวิดีโอไปอะค่ะ เมื่อวานแล้วพี่เปิ้ลถามว่า อุ้ยพอเห็นวิดีโอแล้ว ไม่รู้ว่าคุณคิดเขาโอ้โหเขาฉีดน้ำให้ รากมะนาวมันขึ้นคือ ตอนแรกแกคิดว่ารากมะนาวมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่พอแกมาดูในคลิป อ้าวคิดฉีด โอ้โห แล้วพี่ไปดึงอย่างเงี้ย โอ้โห พี่แบบว่า แบบเหมือนกลัวคุณคิดโกรธแบบเขาไม่โกรธ มะนาวมันก็ยังอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ไม่เหี่ยว พี่ติ๋ม ตะไคร้หอมอะ
อืม
แบ่งไปปลูกได้นะ หอมจริงๆ
ค่ะ เอาใช้อบเนาะ
เอาไปปลูกไว้
ค่ะ
มันหอมจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานพวกพี่เปิ้ลเขาก็ คือแบ่งไปเพราะว่า เสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยเพื่อนเพื่อนที่โบสถ์เขาก็จะมากินข้าวกันนะคะ
อ๋อ
ที่บ้านนี้แหละค่ะ ก็เอาไว้ให้พวกเขาด้วย มันกอใหญ่
อืม หายากนะคะตะไคร้หอม
คนเก่าเข้ามาจากเชียงราย เขาเห็นเรามีตู้อบ
อืม อร่อย
อร่อยไหม
ค่ะอร่อยมากๆเลย
อร่อยเนาะ
นั่นแหละค่ะ ส้มตำแซ่บดี
แซ่บเนาะ
ค่ะ
ส้มตำก็เผ็ด แกงก็แซ่บ ปากไฟลุกแน่เลย วันจันทร์ประมาณ เที่ยงไปแล้วบริษัท ขนเข้ามากัน
อืม
ขนขึ้น ตัวหนอนพวกนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะ รอดูว่าวัน อาทิตย์กันเนี่ยเขาจะมาเอาไปกันไหม วันนั้นอะ เมื่อวานอะที่พี่เปิ้ลมาขนมันเต็มรถเขา
อืม
พอไปต่อไม่ไหว เอาไปวางไว้เนาะเวลาเดินฝนตกแฉะๆอะมันจะดี
ใช่ค่ะ
โซดานอน โซดาเขาชอบนอนตรงนั้นนะคะ จริงๆนะคะชอบนอนตรงนั้นมากๆเลยเขาเย็นเขาหรือเปล่าไม่รู้ พี่ก็รถจอดข้างนอกนะคะเพราะว่า จะได้สะดวกตรงที่จอดรถนะคะพี่ก็จะได้ทำงานสะดวกนั่นเองนะคะ นี่นะคะตัวหนอนนะคะที่พี่เปิ้ลเขายังเอาไปไม่หมดนะคะเพราะว่ารถกระบะเขาเต็มนะคะ ก็ น่าจะไม่วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ ที่เขาจะมากินข้าวกับเรานะเขาอาจจะ เอาไปเพิ่มหรืออาจจะเพื่อนของเรา อีกคนเขาอาจจะเอาไปนะคะก็เดี๋ยวดูกันนะคะ ส่วนนี้นะคะต้นมะนาวนะคะแล้วก็ต้นตะไคร้นะคะเขาก็เลาะให้เรานะคะเพื่อเราจะได้ขนง่ายๆนั่นเองนะคะ ก็นี่ค่ะมะนาวก็ยังเป็นใบงามอยู่นะคะ ส่วนข่านะคะข่าหลวงนะคะกับไอใบชะพูนะคะก็อยู่ดีนะคะ เขาก็ใส่ถังไว้ให้เราเตรียมไว้ให้เราเลยนะคะส่วนอันนั้นเราก็ใครจะเอาก็เอานะคะแบ่งกันไปนะคะเพราะว่าข้างในมันมีอีกหลายต้นนะคะ พอดีเมื่อคืนฝนตกอะค่ะตกหนักเลยนะคะ ดาก็นอนแบบว่าโอ้โหไม่แคร์ผู้ใดจริงๆเลยนะ นอนแบบจริงๆ ส้มตำขายดี
แซ่บแซ่บ
แซ่บ แซ่บมาก
แซ่บแซ่บสะใจ
เอาหน่อไม้ที่พี่ติ๋มเอามาฝากไหม
ต้องค่ะ
พี่ติ๋มเอาหน่อไม้ต้มมาค่ะ ต้มน้ำพุร้อนน่ะ
เอามาแล้วค่ะ
ซุปวันนั้นน่ะ
เก็บไปเอาไหม อืม
ยังเหลืออยู่ ไม่พูดถึงว่าพี่ติ๋มจะมากินกับส้มตำไหม
อืม
เอาไหมหรือว่าไม่เอา
ไม่แล้วแต่หนู
หรือว่าเบื่อ
แล้วแต่หนูค่ะ
พี่ติ๋มก็เอามาให้หลายวันแล้วแล้วทีเนี้ย ซุปไปวันนั้นน่ะก็จะทำลงคลิปนั่นแหละทีเนี้ยลุงคิดอ่ะ ทำแล้วนะถ่ายอะไรแล้วนะคะถ่ายวิธีทำละ ทีเนี้ยลุงคิดก็อยากกินเบคอน เขาจะมาใส่ ไข่เจียวนี่แหละ นี่ออกไปฝนตกอาบน้ำแล้วนะอาบน้ำแล้วนะคะ ฝนตกเปียกข้าวก็หิวกลายเป็น ไม่ได้ทำคลิปกินเลยมันเปียกต้องไปสระผมเพราะว่าเราผมหนาถ้าเราเปียกฝนแล้วทีนี้เรา
อืม
เปียกฝนแล้วเราไม่สระผมเนาะมันจะเป็นไข้เนาะเพราะช่วงนี้เราต้องระวังไม่ให้เป็นไข้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเป็นไข้
แซ่บขนาดส้มตำเนาะ
เนาะ
แซ่บสะใจเหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตก อันนี้มันอืดไปนิดนึงใส่น้ำน้อยไปหน่อย
สะใจ
วุ้นเส้นเยอะ
ของโปรด
ต้องเติมน้ำ ถ้ามีน้ำซดแต่อย่างว่าวุ้นเส้นอ่ะต้องใส่เส้นน้อยๆถ้าจะซดน้ำมันอ่ะ แต่นี่เหมาะกินกับข้าวเหนียวอย่างนั้นเลย
มันว่าพี่ติ๋มแตกเลย
เหงื่อแตกใช่ไหม
มันแซ่บ แซ่บขนาดเลย
ก็บอกเหงื่อแตกคนก็เหงื่อแตกอ่ะ คนกำลังดี แรงเยอะ คนเหงื่อไม่ค่อยออกอ่ะพ่อเหงื่อไม่ค่อยออก
ลุกจากกระดาษทิชชู่ได้ก่อน
คิดเหมือนกันเหงื่อออกเหงื่อออกดีดี
ลุกเอากระดาษทิชชู่ได้ก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ติ๋มไปเลย กระดาษทิชชู่อยู่ตรงถ้าพี่ติ๋มจะกินหน่อไม้ก็เอามาได้นะแต่ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องเอามา ก็นะคะเปิดเข้าไปเลยทิชชู่ เหงื่อจะแตกค่ะเผ็ด แต่พี่ติ๋มเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมากนะคะ มาทุกครั้งอ่ะก็จะเอามะละกอมาตลอด ป้าก็จะตำทุกครั้งที่ป้าตำส้มตำตำส้มตำนะคะ ก็จะเอามาวันนี้ก็เอามา2 ลูก มันก็ห่ามๆหน่อย อีกลูกหนึ่งไม่ห่ามมันลูกเล็ก ฝานเกือบหมด อีลูกห่ามนะพอเรา ฝานเข้าไปลึกๆอ่ะ มันจะสุกก็เลยไม่เอาก็เลยไปปอกอีกลูกอีกลูกไม่มีไม่ห่ามไม่อะไรเลยนะดิบ ดิบแบบเต็มที่เลย ก็เลยออกมาแบบโหอร่อย แล้วมะละกอห่ามเนาะมันตำอร่อยเนาะ
ค่ะ เอาไหมคะ
อร่อย
พี่รู้แม่น้ำไหมหนู
กินอาหารแบบนี้กินข้าวได้อร่อยเนาะ
อร่อย ส้มตำอร่อยมากเลยแซ่บๆเลย เหงื่อแตกเลยสะใจ
อร่อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วไหม
ค่ะ
<laughs> อาทิตย์นี้อร่อยกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
อร่อยกว่าที่แล้วค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วมันเผ็ดเกินเนาะเผ็ดมากเลยอะ
ค่ะ
พริกแห้งปั่นเอาเลยค่ะ ขี้เกียจโขกอาทิตย์ที่แล้วเลยเผ็ดเกินแต่อาทิตย์นี้แบบว่าพอดีเลย
อันนี้ก็อร่อยนะคะ <coughs> วุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้น
ใส่ปลากระป๋อง หอมหอม
หอมปลากระป๋อง4 ป่องเนี่ย
หอมเครื่องด้วย
วุ้นเส้น3 ห่อ มันหอมใบแมงลักเนาะ
ใช่ค่ะ
ใบมะกรูด มะเขือเปราะ อ่อนดี
ค่ะ
อร่อยยันน้ำ <laughs> ก็
อร่อย
นะคะ ก็กินกันมาก็โอ้โหนะคะ ก็ดูค่ะส้มตำเยอะแยะก็เหลือแค่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ เราต้องไปทำธุระกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดีค่ะ ลูกสวัสดี
นี่นะคะ พี่ติ๋มก็จะกลับแล้วนะคะ ก็หิ้วอ่อมเขาเรียกเลยนะ แกงวุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นกับส้มตำ <laughs> ไปด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ถือไหวไหม
ขอบคุณค่ะไหวค่ะ
ค่ะขับรถดีๆนะพี่ติ๋มเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เจอกันวันจันทร์ โอเค บ๊ายบาย ขับรถดีๆค่ะ <laughs> เอาตะไคร้หอมไปปลูกด้วยนะคะ วันจันทร์เจอกันค่ะ